เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณจากสมุนไพร เวชพงศ์โอสถ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะเราพามาชมชอบชิมกับสุดยอดอาหารทั่วทั้งอาเซียนกันนะคะเรายังคงอยู่ที่ประเทศไทยนะคะเดี๋ยวมีโอกาสเราจะพาไปต่างประเทศกันบ้างซึ่งวันนี้เราจะพามาแนะนำชิมอาหารกับนักวิชาการชื่อดังเรียกว่าเป็นนักพูดที่แหมตอนนี้คนทั่วประเทศกำลังพูดถึงมากทีเดียวนะคะว่าพูดที่ไหนสามารถสะกดคนและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนได้มากมายทีเดียววันนี้เราอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชลวิทย์เจียนจิตนะคะท่านคณบดีคณะสังคมศาสตร์มสวศรีนครินทรวิโรฒค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะนี่นักพูดตัวยง
สวัสดีครับ เราเชิญไปแล้วก็ไปสร้างแรงบันดาลใจเพราะแรงบันดาลใจของคนนี่สำคัญ
สำคัญใช่ไหมคะอาจารย์
สำคัญนะฮะ ทัศนคติคูณด้วยใจคูณด้วยความสามารถความสำเร็จจะเกิดขึ้น
อาหารเกี่ยวกับแรงบันดาลใจไหมคะ
อาหารมีส่วนอาหารมีส่วน
ล่ะคะ
อาหารมีส่วนชีวิตมันต้องประกอบห้าอย่างอาหารอากาศอารมณ์ออกกำลังกายอุจจาระเนี่ยนะ
อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่าต้องสมดุลยภาพเขาบอกห้าอย่างนี้ต้องมีงั้นอาหารมาก่อนเลย
อ่าอาจารย์ชอบทานอะไร
อาหารเป็นเบื้องต้นของชีวิต ผมเลยชอบจริงๆแล้วโดยปกติผมเป็นคนชอบทานอาหารไทย
อ่าคิดว่าปกติผมชอบทุกทานทุกอย่าง
นะฮะอาหารไทย ทุกอย่างอาหารไทยอาหารจีนอะไรต่างๆแต่แต่ว่าอาหารพิเศษที่เราเราคิดว่าน่าจะแนะนำเนี่ยเป็นอาหารสากล
<laughs> ทุกอย่าง ค่ะ อือหือ
ซึ่งเมื่อปีที่แล้วมั้งเขาบอกว่าเป็นอาหารยอดนิยมอันดับหนึ่งของโลกอ่ะ
อ๋ออาหารอิตาเลียนอาหารอิตาเลียนเอาจริงๆนะคะคือเราอาจจะบอกว่าเราคุยครัวอาเซียนทำไมถึงมาคุยเรื่องอาหารอิตาเลียน
ก็ อาหารอิตาเลียน อ่า มีทุกประเทศเลยสิบประเทศเนี่ยก็ที่สนามบินพม่าเนี่ยย่างกุ้งเนี่ยผมบอกใครที่ไปนะจะเจอจะเจอเมนูนะไม่มีอาหารพม่านะมีแต่อาหารอิตาเลียนนะ
อ๋อเหรอคะ
จริงๆฮะอาหารไทยก็แกงอะไรซึ่งเราก็ดูแล้วเดี๋ยวไม่แน่ใจไง
ไม่ไม่แน่ใจว่าไทยแท้หรือเปล่าอ๋อเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ก็เลยพามาชิมอาหาร
อิตาเลียนร้อนๆดีกว่าอย่างเงี้ยฮะ อาหาร
อิตาเลียน
อิตาเลียนครับ
ที่ร้านนี้คือร้าน
ร้านอิตาเลียนพราวฟ้า
อยู่ใกล้ๆ
อยู่ใกล้ๆกับแหล่งพำนักพักพิงของผม
<laughs> ทาวน์อินทาวน์
ทาวน์อินทาวน์ทาวน์อินทาวน์
นะคะอยู่ที่ถนนศรีวราอันนี้คืออยู่ชั้นหนึ่งของคอนโดเจ
จริง คอนโดคอนอ่าฮะก็ก็อยู่ด้านทาวน์อินทาวน์เนี่ยก็ร้านนี้ดังฮะเพราะว่ามีดารงดาราเข้ามาทานกันเยอะ
ดับเบิลยู Boulevard อ้าวเห็นบอกว่ากำลังจะขยายร้านไปสามสี่ร้านด้วยนะคะ
นะฮะ ยาใหญ่สาขาใช่ใช่ฮะ ฮะ
มีเมนูโปรดป่ะคะอาจารย์
เมนูโปรดก็เนี่ยสปาเกตตี้
อ๋อค่ะ
อ๋อมาเลย
ขอบคุณค่ะ
ผู้จัดการมาเอง
เอ๊ะ ยังอ๋อผู้จัดการเลยเหรอคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับผู้จัดการ
อ๋อคือขนาดพูดเอ่ยว่าเมนูโปรดปุ๊บอาหารมาเสิร์ฟเลย
โปรดหลายเมนูนี่ก็เป็นเมนูนี่ สลัดเนื้อปูก้อนเนี่ยปูเป็นก้อนๆเลย แล้วที่นี่เขาใช้วัตถุดิบที่คุณภาพ
อืม อ๋อเหรอคะ
ทั้งเมืองไทยและเมืองนอกนะฮะ นะฮะ
อ๋อแต่จริงๆอาหารอิตาเลียนที่ดีก็อาจจะต้องจำเป็นคืออย่าหาว่าหัวนอกอะไรเงี้ยแต่อาจจะจำเป็นต้องมีวัตถุดิบที่มาจาก
นะฮะ ใช่ฮะใช่ฮะใช่ฮะ
ต่างประเทศหรืออย่างอิตาล
คุณภาพก็สูงที่เนี่ยฮะ
ีอ่าอ่ะลองชิม
อืม
อืม
นะฮะ กลมกล่อมนะฮะ
อร่อยดีค่ะ
ผักสดปูสดแล้วก็
dressing มีรสชาติ
ครับ
นี่เป็นจานแรกที่เป็นเมนูโปรด
ครับ
มาปุ๊บนี่ก็เหมือนกับเป็นออเดิร์ฟเป็น appetizer อาหารเรียกน้ำย่อยก่อนเลยนะคะสำหรับนำสลัด
อร่อยกลมกล่อมกลมกล่อมมาก
งั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมาติดตามกันต่อนะคะสำหรับร้านอาหารอิตาเลียนพราวฟ้าที่ถนนศรีวราหลังทาวน์อินทาวน์หาไม่ยากอยู่ที่ตึก คอนโดของ เจ ดับเบิลยู Boulevard เนี่ยนะคะว่าเมนูอร่อยของอาจารย์ชลวิทย์นะคะที่นักพูดชื่อดังของเราเนี่ยสนใจทานอะไรทานอะไรแล้วพูดเก่งพูดสามารถ
ใช่ใช่ <laughs>
โน้มน้าวใจผู้คนได้ต้องมาติดตามวันพรุ่งนี้วันนี้ขอบคุณอาจารย์ชลวิทย์มากค่ะ
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมาก
หมดเวลาสำหรับรายการครัวอาเซียนแล้วเรากลับมาชมชอบชิมกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้อาจารย์ชลวิทย์ดิฉันสิริบูรณ์ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
กับครัวอาเซียน
สำล้อไปเปล่า
ไปไปไป
ช่วยถือครับ
ทุกคำมีความหมาย เราจึงร่วมรับผิดชอบแต่ละคำด้วยมาตรฐานในการผลิตวัตถุดิบให้สดสะอาด สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ทุกขั้นตอน เพื่อให้ทุกคำเป็นพลังขับเคลื่อนให้ทุกชีวิต
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ